ดูนะคะ น้องน้ำมนต์ขี่หลังพ่อ <laughs> ไอ้ว่าใส่กล่องซะต่อ บ่เคยเห็นจักเทียดูนะคะ
บอกให้พี่แบงค์มาเห็นก่อนพี่แบงค์
น้องน้ำมนต์จะขึ้นหลังพ่อเขาแล้วนะคะ ดูนะคะดูดูนะคะ
บอกให้พ่อเห็นหลาย
ไม่ยอมให้พ่อเจ็บขี้ช้างนะคะ ดู ดูน้องน้ำมนต์ไม่ให้พ่อ
อย่าเปื้อน
ดูนะคะ แม่แม่ความน่ารักของน้องนะคะ
อุ๊ย มาบายขี้กันซะไหนนะ
ดูนะคะ ความน่ารักของน้องน้ำมนต์เรานะคะ อุ้ยน่าหักแห้งหลายดิเล่นบะดอกบะแดกบะดอกบะแดกอยู่ เป็นตาสั่งพวกยางน้ำก้นพอพวก ดูนะคะน้ำมนต์ยางน้ำก้นพอไปเร็วดูนะคะ สาวสวยน้องน้ำมนต์
เอ้ย
น้องน้ำมนต์นะคะ <laughs> น้องน้ำมนต์
ยาเกือบกินบ่ได้
น้องน้ำมนต์
นั่นบ่ต้องซอยบ่ต้องยุ่ง
น่ารักมากเลยค่ะ
ไปหาพ่อแบ่งไป ไปพูดเร็วๆ
ไปไปหาพ่อแบ่งเลยไปน้องน้ำมนต์
เออ ยังวะ
ไปเก็บขี้สร้างเจ้าของเลย
ฮะกวนคนอยู่
ไปถุนไปหาพ่อแบ่งขี้หลังพ่อแบ่งเลยไป ปะปะดูวิ่ง นะคะ ดูนะคะเอาตูดไถพ่อนะคะ <laughs> น้องน้ำมนต์เอาตูดไถพ่อแล้วนะคะ <laughs> น้องน้ำมนต์เอาเอาก้นไถพ่อด้วยค่ะเอาก้นไถพ่อเขา
เอ๊ะเป็นหยังก็ไม่กวดอ่ะ
น้ำมนต์นี่น่าฮักแห้งด้วยค่ะเป็นสางหน่อย น่าฮักกำลังน่ารัก จุปุจิปิ
ไปพูดไปพูดพูด เบิงเบิงเบิง
ดูดู โอ้ยโอ้ยแขวเลยสิหัก
ขั้นเขียวเขียวสิออก
โอ้ย ดูวิ่งวิ่งแล้วนะคะ
มันหัก
วิ่งไปแล้ว วิ่งนะคะดูนะคะ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> นั่นน่ะเห็นไหมคะ ดูน้ำมนต์เล่นกับพ่อ ดูนะคะ ไม่ยอมพ่อเลยนะคะ น้ำมนต์ น้ำมนต์เพิ่นเอาดากไถพ่อเพิ่นไว้ดีดีเด้อค่ะ ว่า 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 เล่นกับพ่อแบ่งเพิ่น เพิ่นเล่นกับพ่อเพิ่นเด้อค่ะ ความน่าฮักของน้องน้ำมนต์เฮาเด้อพี่น้องเอ้ย ดู ความน่าฮักของน้องน้ำมนต์เฮาเด้อค่ะ ติดตามน้องน้ำมนต์คนสวยเฮาเด้อค่ะเด้อ ดู
กินบ่ได้
น้องน่าฮักแห้ง
มือกินบ่ได้พุ่นน่ะ
น้องแขวสิออกบ่ค่ะชอบคาบไม้ น้องน้ำมนต์สวัสดีจ้า น้ำมนต์สวัสดีจ้า วิ่งไปหาพ่อแล้ว เพิ่นแล่นไปหาพ่อเพิ่นเด้อค่ะ น้องน้ำมนต์เพิ่นแล่นโอ้ขาอ่อน
โอ้ขาอ่อน
ไปเก็บขี้ช้างใส่พ่อแบ่งเลยน้องน้ำมนต์ เก็บขี้ช้างใส่พ่อแบ่งเลย เอากัดกินทำไมหยา กินได้น้ำเขาบ่ละมีแขวละติ ฝากกล้วยมาให้น้องน้ำมนต์แม่น้ำมนต์ป้อนให้ยังน้อ คือว่ามาป้อนน้องเขาแน่น้อแม่น้ำมนต์น้อ เอฟ ซี เอากล้วยมาให้แม่น้ำมนต์ได้กินให้ยังน้อ แม่แม่ใจดีนะคะ อุดหนุนพี่พรทิพย์แต่มาถึงน้องน้ำมนต์ของเรานะคะ กล้วยหวานๆสองวันแล้วแม่ เอฟ ซี ใจดีฝากให้ น้องน้ำมนต์ของเรานะคะ เมื่อวานมาแล้วน้องน้ำมนต์เนี่ยนะคะดูนะคะเขาเล่นกับพ่อเขา ดูเขาเล่นกับพ่อเขานะคะ ดูนะ เฮ้ยน่าหักคักเบิ่งบ่หูเบื่อเบิ่งสร้างนี่บ่หูเบื่ออีหลีเด้อค่ะ เบิ่งจั่งใดจั่งใดก็น่าหักแฮง คือเด็กน้อยคัก เบิ่งเด้อค่ะ คนกับช้างก็คือกันเด้อค่ะสิบอก ความน่าหักของเพิ่นคือเด็กน้อยแฮงท่านอนท่าหยังอ้าปาก คือกันกับคนทุกอย่างเด้อค่ะ เบิ่งเบิ่งบ่ยอมให้พ่อบ่ยอมให้พ่อเมี้ยนหญ้าเด้อค่ะ บ่ยอมให้พ่อเก็บขยะ เบิ่งค่ะเอาหัวดันไว้ พ่อเพิ่นแล่นหนี <laughs> พ่อน้ำมนต์แล่นหนี แล่นตาม วิ่งตามพ่อนะคะ ดูนะคะดูดู ดูนะคะความน่ารักโอ้ยโอ้ย โอ้ยจะแม่นเป็นไตสั่งแห้งอีหลีน้องน้ำมนต์ กำลังมีเนื้อมีหนังขึ้นเด้อค่ะน้องน้ำมนต์ สมบูรณ์ขึ้นกว่าเก่า อ้วนขึ้นกว่าเก่า วันนี้ พี่พรทิพย์แม่ควรก็มาเล่นกับน้องน้ำมนต์นะคะน้องน้ำมนต์ของเรา เอากล้วยมาฝากน้องน้ำมนต์แม่ เอฟ ซี ใจดี เอากล้วยมาฝากน้องน้ำมนต์นะคะ ดูวิ่งตามพ่อนะคะ ดูวิ่งตามพ่อเขานะคะ วิ่งตามพ่อนะคะ ไม่ยอมไม่ยอมให้พ่อเก็บขยะแล่นน้ำก้นพุ่นนะพุ่นนะ พ่อโอ้ย
ขาอ่อน
แล่นแล้วขาอ่อนเด้อค่ะ น้องแล่นละขาอ่อน น่าฮักหลาย
เรียนถึงขาอ่อน
แล่นเล่นจนขาอ่อน
มันแดด
นอนลงนอนลงนอนลง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> เบิ่งเด้อค่ะ <laughs> โอ้ย
นอนนุ่นถ่ายรูปไหม
เบิ่ง เบิ่งเด้อค่ะ
ใช่ยังอัดวิดีโออยู่
เบิ่งน้อง เบิ่งน้องศพพอเด้อค่ะน้องนำว่ามนต์ศพพอ อ่อนเด้อค่ะอ่อนอยากกินหยังน้อน้องน้ำมนต์อ่อนพ่อแบ่งอยากกินหยังล่ะลูกอ่อนพ่อแบ่งกินหยังน้อ น้ำน้ำมนต์อ่อนอ่อนพ่อแบ่งกินหยังน้อน้องน้ำมนต์
ขี่ซาเล้ง
น้องน้ำมนต์อ่อนพ่อกินอะไรจ๊ะดู <laughs> ขาหน่อยเตะพอเคลียร์พอเล่นเด้อค่ะน้องน้ำมนต์น่ะ ดูนะคะ
อ่ะนางแบ่งแบ่งมันนางแบ่งน้องนาง
น่าฮักหลาย น้องน้ำมนต์น่าฮักหลายกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกนะคะ
ชุดดีๆชุดสวยๆแล้ว
ตามภาษาเด็ก อ่ะอ่ะ อ่ะ น้ำมนต์จ้าน้ำมนต์น้ำมนต์ สวัสดีแอ๊กแม่เร็วน้ำมนต์